ก็จะเข้าเรื่องเลย หลังจากที่รัฐประหารโดยผินชุนวันซึ่งนี้คือ หลวงพิบูลสงครามจอมพลป.แกกลับมาแกอาศัยช่องว่างที่ว่า ในปีดีแกพลาดท่าเรื่องกรณีสวรรคตคือกะจะไปปกป้องฆาตกร ไปมากลายเป็นปีดีฆ่าในหลวงทีนี้โดนทุกอย่างครับ ก็จับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ ล้มในปีดี คือทำยังไงไงนะเลือกตั้งก็แพ้ทุกที เหมือนสมัยนี้แหละครับ คุณฉีกรัฐธรรมนูญ2540ร่าง2550คุณคิดว่าคุณจะชนะนะสวมาจากการแต่งตั้งประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง คุณก็ยังแพ้อยู่ดี ตอนนั้นคุณว่าปีดีฆ่าในหลวงคุณก็แพ้เละเทะเหมือนกันครับปีดีชนะเหมือนเดิม ประชาชนเขารู้ครับว่าคนที่ฆ่าในหลวงก็คือภูมิพลนี่แหละพูดไงคนเขาก็รู้คนสมัยนู้นนี่ไม่มีใครไม่รู้นะ แต่อาจจะเห็นใจว่าทำปืนลั่น มันก็คงทำปืนลั่นนะกลางหน้าผากจ่อยิงเปี้ยงเลยทะลุท้ายทอยเนี่ย สมัยนู้นคนทุกคนรู้ครับ แต่ไอ้ระบอบเผด็จการศักดินาเนี่ยมันมีความสามารถ มันสามารถทำดำเป็นขาวทำขาวเป็นดำนะ มันเอาถ่านมาทำให้ขาวได้คิดดูกันแล้วกัน คนที่ยิงรัชกาลที่8มันทำให้เป็น กษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลก คนไทยโชคดีที่มีในหลวงซึ่งสังหารรัชกาลที่8ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างพุทธอิสระเนี่ย คือเรียกว่าเป็นพระก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นคนยังไม่ได้เลยนะ มันยังเรียกว่ามันเป็นหลวงปู่พุทธอิสระ ระบอบนี้มันเป็นระบอบตอแหลครับโกหกตั้งแต่ต้นเลย ยกย่องว่าตัวเองดีถูกทุกอย่าง พอยึดอำนาจแล้วนะครับ ที่จริงเนี่ยนะ มันก็เป็นความผิดพลาดเหมือนกันที่ในปีนี้เนี่ย แกต้องการจะเคลียร์ตัวแกเอง ในเมื่อกล่าวหาใช่ไหม แกก็เป็นเจนเทิลแมนครับ กับกษัตริย์ภูมิพลกับระบอบอย่างนี้นะคุณเป็นเจนเทิลแมนไม่ได้นะ ก็ให้คนอื่นมาเป็นนายกเอาคนที่กลางๆหน่อยนึง คนที่ว่ากลางที่สุดคือพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ทหารเรือนะครับ แต่คนคนนี้จริงๆนะ กระแสข่าวบอกว่า คนคนนี้เป็นคนที่ทหารเรือเขาไม่เอานะครับ เขาไม่เชื่อเขาไม่ชอบ ถ้าสมัยจิโกเรียกว่าร้องอีกันหมดอ่ะอู้ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเวลามันมีข่าวว่าจะยึดอำนาจรัฐประหารเนี่ย หาคนช่วยยากครับ มีแต่คนเฉยๆไป ทหารเรือเรียกว่าเคาะผ่านไม่แสดงการตัดสินใจว่าจะต่อต้านรัฐประหารหรือไม่นะเฉยๆเพราะไม่ชอบถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ อธิบดีตำรวจตอนนั้นนะครับเป็นนายทหารเรือรุ่นถวัลย์ ก็ปฏิเสธที่จะเข้าแทรกแซง เขาได้รับรายงานจากสันติบาลว่าทหารบกจะปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจ เพราะเขาไม่ชอบหลวงธำรงครับ ขืนไปช่วยมันมันก็อยู่นานอีกหน่อยไม่เอา <laughs> ไม่รู้ในปีดีก็ยังไงแกพลาดไปตั้งคนแบบนี้นะ คุณทักษิณก็ดูไว้แล้วกันนะครับอย่าไปตั้งคนที่คนเขาไม่นิยมนะคนเขาไม่ชอบขี้หน้าอย่าไปตั้งนะ ตั้งแล้วตัวเองจะซวยไปด้วย ตอนนั้นพลเรือเอกสินกมลนาวินหลวงสินธุสงครามชัย ได้ไปหานายทวีบุญญเกตที่บ้าน ไปถามตรงๆว่า จะช่วยกันต่อต้านคณะปฏิวัติหรือไม่เขารู้ก่อนนะครับสมัยนู้นน่ะ นายทวีแกบอกว่าไม่ไหวหรอกแล้วมันจะเป็นสามก๊กลบกันไม่เลิกนะครับข้าพเจ้าขอผ่าน ไม่อยากมีเรื่อง ไม่อยากให้นองเลือด ตอนนั้นหลังจากที่ท่านจอมพลป.ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารแห่งประเทศไทยตำแหน่งใหม่นะครับ คือเป็นจอมพลเนี่ย ก็ได้ทำหนังสือ ถึงผู้บัญชาการทหารเรือขอให้ส่งมอบตัว พอยึดอำนาจเสร็จก็ขอให้ส่งมอบตัวพลเรือตรีถวัลย์และนายปรีดี เพราะได้ข่าวมาว่าหลบไปอยู่กับกองทัพเรือที่สัตหีบใช่ไหม ขอตัวครับพอยึดอำนาจเสร็จก็ขอตัวสองคนนี้แหละ พลเอกสินนี่แกก็เอาหนังสือเนี่ยไปให้หลวงธำรงกับนายปรีดีดู คือต้องการจะบอกว่า ท่านจำเป็นจะต้องไปแล้วไปไหนก็ไปไม่อย่างนั้นแล้วข้าพเจ้าจะเดือดร้อน เพราะท่านจอมพลป.เนี่ย ตอนนี้เป็นผู้บัญชาการทหารแห่งประเทศไทยแล้วนะครับตำแหน่งใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยนะเขาถามหาท่านแล้วให้ส่งตัว เพราะฉะนั้นไอ้การจะหนีเนี่ยนะ ก็ต้องหาทางหนีครับอดีตผู้บริการแทนพระองค์ในปีดีอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ติดตาม ทั้งหมด5คน ก็เดินทางออกนอกประเทศทำไงครับ ให้ทหารเรือเนี่ย พากลับมากรุงเทพก่อนครับ อยู่สัตหีบกลับมากรุงเทพ แล้วก็ขอความร่วมมือกับเอกอัครราชทูตอังกฤษและอเมริกานะครับทูตสองประเทศเนี่ย ให้ติดต่อผู้จัดการบริษัทน้ำมันเชลตาหอยนี่แหละครับนะ ให้ช่วย พาพวกทั้ง5คนเนี่ย ขึ้นเรือบรรทุกน้ำมัน เดินทางไปสิงคโปร์ เขาก็ยอมครับยอมพาหนีเขาไม่ได้กลัวนะ ทูตอังกฤษก็ทำหนังสือชี้แจงต่อรัฐบาลไทย กลัวรัฐบาลไทยจะเขม่นได้ทำไมคุณ พาปีดีกับพาพรรคพวกหนีไปเนี่ย เขาก็บอกว่า จำเป็นครับเพราะไม่อยากเห็นการนองเลือดในประเทศไทย ต้องร่วมมือกันต้องปล่อยในปีดีไป แล้วในปีดีก็ กระจายเสียงผ่านวิทยุของสิงคโปร์นะครับ ในปีดีแกพูดผ่านวิทยุบอกว่า ขอร้องให้ผู้ที่เคยร่วมขบวนการเสรีไทยด้วยกันมาเนี่ย คือเสรีไทยเขาสู้เนี่ยเขามีอาวุธนะครับเขาเตรียมจะรบกับญี่ปุ่นแล้ว พอดีว่าอเมริกาไปทิ้งระเบิดฮิโรชิมานางาซากิที่โอบามาไปเยือนเนี่ย ญี่ปุ่นยอมแพ้ ก็เลยไม่ได้ใช้แต่อาวุธมีครับมีการฝึกเรียบร้อย ในปีนี้ก็ขอร้องให้ผู้ที่เคยร่วมขบวนการเสรีไทยด้วยกันมาทั้งหมดเนี่ยอย่าใช้กำลังรุนแรงใดๆอาจจะทำให้เกิดการประหารอย่าก่อการนองเลือดให้หยุดครับ เพราะจุดมุ่งหมายเดิมเสรีไทยเนี่ยนะ ต้องการรบกับญี่ปุ่นไม่ใช่รบกับคนไทยด้วยกันเอง ในปีนี้ขอร้องเสรีไทยอย่าไปเอาอาวุธมาใช้กับคนไทยด้วยกัน แต่ในปีนี้ก็แถมท้ายนิดนึงนะครับว่าแต่ทำนองเดียวกันข้าพเจ้าใคร่ขอร้อง ต่อผู้ที่ครองอำนาจ คือจอมพลป.เนี่ยนะไม่ให้กระทำการใดๆอันเป็นการท้าทายเพื่อนฝูงของข้าพเจ้ามีลูกขู่ด้วย <laughs> ในปีนี้ก็ขอร้องไปครับ ขุนพลภูพานคูเตียงสิริขันธ์ ตอนนั้นแกอยู่เมืองจีน แกให้สัมภาษณ์ว่าจะกลับไปอีสานเพื่อเตรียมตัวรบกับรัฐบาลที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย สมัย70ปีก่อนกับ70ปีก่อนนะครับเขาไม่ยอมรัฐบาลคณะรัฐประหารนะครับเนี่ยในเตียงสิริขันธ์แกไม่ยอม แกบอกว่าผมจะประกาศอีสานอิสระจะปลดปล่อยภาคอีสาน จนกว่าเราจะได้รัฐบาลของประชาชนอย่างแท้จริง จากนั้นในเตียง ก็หาทางไปสกลนคร หลบเข้าประเทศไทย เอาอาวุธที่เก็บไว้ออกแจกจ่ายกองกำลังพลเรือน ขึ้นไปตั้งค่ายอยู่บนเทือกเขาภูพาน เป็นศูนย์บัญชาการต่อต้านคณะรัฐประหาร นะ ตอนนั้นแหละครับ เลยถูกขนานนามถูกกวาดล้าง ว่าเป็นพวกกบฏแบ่งแยกดินแดน 2491 ก็ประมาณ 68 ปีมาแล้วอ่ะ ในเตียงครับก็โดนกล่าวหาแบ่งแยกดินแดนเพราะแกประกาศ จะประกาศอีสานอิสระผมว่าน่าสนใจนะ 68 ปีมาแล้วในเตียงก็ประกาศครับวันนี้ก็ควรจะประกาศอีสานอิสระเหมือนกัน อีสานอิสระเหนืออิสระใต้อิสระภาคกลางอิสระกรุงเทพอิสระประกาศให้หมดครับ บรรพชนแล้วนี่เขาบอกว่า เขาต้องการรัฐบาลของประชาชนอย่างแท้จริงเท่านั้นนะครับ เขาไม่มาโหวตโนโนโหวตกับคุณนะประชามติเขาไม่พูดเขาจะสู้อย่างเดียวครับ มึงปล้นกูกูต้องไล่มึงเท่านั้นนั่นแหละ ต้องเอาคืน คณะรัฐประหารได้จัดกองกำลังถึง5 กองร้อย500 กว่าคนเนี่ย ไล่ล่าในเตียงเพียงคนเดียวครับ ไปจับในเตียงเนี่ยไม่สำเร็จ ภายหลังการเลือกตั้งเมื่อปลายเดือนมกราคม 2491 เสร็จสิ้นลง ประเทศมหาอำนาจได้ให้การรับรองรัฐบาล คณะรัฐประหารจึงได้ดำเนินการกดดัน คือตอนแรกเลยเนี่ยก็เอาในควงอภัยวงศ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละรับจ้างเผด็จการ ให้มันเป็นก่อนครับ นะเอาในควงมาเป็นในควงก็เป็นตลกเหมือนในประยุทธ์จันทร์โอชาน่ะคือตลกโภชนาเขาเรียกตลกหลวง แต่ประยุทธ์นี่คงจะเรียกว่าตลกแดกนะครับไม่ใช่ตลกโภชนาเนี่ย พอเรียบร้อยต่างประเทศรับรองก็เลยมาเชิญให้ในควงลาออก ส่งนายทหารบกยศนายพัน4 คน ทหาร4 คนนี้ก็เป็นคนที่ไปบุกบ้านทำเนียบท่าช้างในปีดีเขาเรียกทำเนียบท่าช้างที่ทำการของในปีดีนะ ยิงสักพรุนเลยครับลอยนัดเนี่ยนะ เอารถถังพุ่งชงทำเนียบจะจับตัวในปีดี ทหาร4 คนนี้นะครับ แต่งเครื่องแบบเต็มยศ ไปพบในควงที่บ้านตอนเช้าตรู่ เร่งรัดจะพบ เจ้าของบ้านต้อนรับแขกในชุด กางเกงแพร คือยังไม่ทันแต่งตัวเลย
ค่ะ
เขาไม่รอให้แต่งตัวครับ
อืม
แล้วก็ผู้ที่ติดเครื่องหมายยศสูงสุด ก็บอกในควงด้วยอาการนอบน้อมว่า ท่านสมควรลาออกได้แล้ว เพราะค่าครองชีพไม่ลดลงเลยแค่นี้นะครับ ท่านสมควรลาออกได้แล้วเพราะค่าครองชีพไม่ลดลงเลย ในควงอ้าปากหวอตอบว่ารัฐบาลเพิ่งได้ทำงานจริงๆเพียงเดือนเดียว ทีนี้ไม่รู้จะพูดอะไรต่อครับ แขกขอตัวกลับ แล้วก็บอกว่า ให้เวลาคิด24ชั่วโมง แล้วจะมาฟังคำตอบ ในควงให้ทำไง ในควงก็ติดต่อไปพลเรือเอกสินกมลนาวินผู้บัญชาการทหารเรือ แต่ไม่มีใครคุยกับแกนะติดต่อไม่ได้ ไปติดต่อผู้บัญชาการทหารอากาศ พลอากาศเอกหลวงเทวฤทธิ์พันลึก ผู้บัญชาการทหารอากาศ แต่ผู้บัญชาการทหารอากาศกำลังจะบวชครับก็แปลกนะบวชตอนแก่ หลังจากเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นการด่วนที่บ้านพักไอ้ทหารมาขู่ด้วยทำไงดีวะ ออกไม่ออกดี ตอนเย็นนะครับ รัฐมนตรีที่เห็นว่าในควงควรจะลาออกคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คึกฤทธิ์ให้เหตุผล บอกว่าต้องลาออกเพราะรัฐบาลยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้จริงๆแปลกนะ คือคึกฤทธิ์มันเป็นคนแบบนี้ บางคนก็อยากให้ในควงอยู่ครับเพราะตัวเองจะได้อยู่ด้วยนะ แต่บอกให้อยู่แต่ว่าไม่ได้บอกว่าสู้ยังไง ในควงก็เลยต้องออกตามระเบียบครับนะ6 เมษายน 2491 สภาก็ตามระเบียบครับ เลือกจอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แล้วก็แถลงต่อสาธารณชนนะครับว่า อันนี้ที่ จอมพลป.นายกคนใหม่แถลง บอกว่า ในควงอภัยวงศ์แกลาออกจากนายกรัฐมนตรีด้วยความสมัครใจ ข้าพเจ้าไม่อยากจะรับตำแหน่งนี้หรอกแต่เมื่อเป็นพระราชโองการแล้วข้าพเจ้าต้องตอบรับ ว่าไปนู่นซึ่งจริงๆมันส่งทหารไปบังคับให้เขาออกนะ ตอนที่เป็นนายกนั้นจอมพลป.ไม่มีสสเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ แต่ก็ใช้วิธีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแบบสหพรรค คือ พูดง่ายๆเหมือนรัฐบาลแห่งชาติแต่ไม่ใช่ ดึงเอาพวกประชาธิปัตย์สสบางคนก็ต่อรองครับ มันถึงเกิดระบบนี้เป็นครั้งแรกคือระบบโควต้า คุณไปรวมสสมาได้7คน8คนคุณก็ได้ตำแหน่งนะเอากันอย่างนี้ ประชาธิปัตย์ก็เละเทะไปเลยนะครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ใช้ระบบโควต้ารัฐมนตรี ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ครับ ไม่จำเป็นต้องเก่งคุณอยากได้อะไรคุณเอาสสมา7-8คน ยกมือให้ได้ก็แล้วกันนะ แล้วแกก็ชนะโหวต ได้เป็นนายกรัฐมนตรี จอมพลป.ก็เลยได้เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองหลังจากที่พ่ายแพ้สงครามตอนสงครามโลกครั้งที่สองไปอยู่กับญี่ปุ่น ตอนนี้ก็กลับมาใหม่นะ ทีแรกก็ตั้งในควงเป็นแล้วก็บีบในควงออก แล้วก็ตัวเองเป็นนายกโดยที่ว่าจัดสรรโควต้าตำแหน่งแห่งหนให้กับคนที่สนับสนุนแกในสภา ช่วงนี้ก็เลยมีคนไม่พอใจมาก เมื่อใช้ระบบการ จัดสรรตำแหน่งให้สส ก็ต้องมีการหาเงินทองมาเลี้ยงครับ เรียกว่า แจกกันเต็มที่ มีการเสนอตำแหน่ง ใครมาร่วมพรรคใครยกมือให้เนี่ย ก็แต่งตั้งเป็นบอร์ดเป็นกรรมการ แล้วก็เพิ่มเงินเดือนสส สภา 30% ครับ สมัยนู้นเนี่ยเพิ่มให้คนละ 1,000 บาท ถือว่าแพงสมัยนู้นนะ สมัยนู้นเงินเดือนปกติยัง 400-500 บาทก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เพิ่มให้อีก เพื่อให้อยู่ในความสงบ หนังสือพิมพ์ก็วิจารณ์กันมากว่ามันเละ ประชาชนก็ไม่พอใจคือมันเล่นใช้วิธีการ คล้ายๆซื้อตัวสส ก็เลยเกิดความไม่พอใจขึ้นครั้งแรกเรียกว่ากบฏเสนาธิการในเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ 2491 พวกสมบูรณ์สลานุชิตเนตรเขมโยธิน อดีตเสรีไทยอายุ 37 เนี่ยนะเป็นหัวหน้า ชักจูงพวกนายทหารระดับเสนาธิการที่ถูกคณะรัฐประหารย้ายออกจากตำแหน่งเพื่อเอาพวกของตัวเองเข้ามาแทนนะครับ ไอ้พวกนี้ก็แค้น เขาก็คิดกันครับว่าเอ๊ะเราก็ทำงานดีทำไมมาไล่และเอาลูกน้องของตัวเองขึ้นมาแทน พวกนี้เกิดความไม่พอใจก็วางแผนจะยึดอำนาจการปกครอง เพื่อกำจัดไอ้พวกรัฐประหารเนี่ย แล้วก็มีอุดมการณ์ว่าจะปรับปรุงกองทัพให้เป็นทหารอาชีพ หนึ่งในเสนาธิการในนั้นนะครับที่เราได้ยินชื่อเสียงโด่งดังก็คือพันโทพยมจุลานนท์ พ่อของสุจุลานนท์เขาเยเที่ยงเลยแหละ เพราะว่า พยมจุลานนท์แกลาออกจากกองทัพบกไปลงสมัครสสที่เพชรบุรี แล้วก็ได้เป็นสสเพชรบุรีเข้าสภา นะสมัยในควง พอในควงถูกยึดอำนาจเนี่ยให้ลาออก พยมจุลานนท์แกก็โกรธครับ ไม่พอใจเพราะว่าในควงเหมือนกับเป็นหัวหน้าแกนะแกเป็นสสรัฐบาลโดนยุบแกก็หมดสภาพ ก็เลยวางแผนลงมือจะยึดอำนาจคืน ในวันที่1ตุลาคม 2491 โดยกำหนดเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ1ตุลาคม 2491 เนี่ยเป็นคืนที่จะเลี้ยงฉลองงานแต่งงานของพลตรีสฤษดิ์ธนรัตน์ สฤษดิ์แต่งงานกับนางสาววิจิตราชลทรัพย์นะครับ ถ้าหญิงวิจิตราเนี่ยนะ แต่งกันวันนั้นแหละ ไอ้พวกเสนาธิการเนี่ยมันก็วางแผนยึดอำนาจวันนั้นเลย ทำไมเขาไปยึดอำนาจวันแต่งงานเขาคิดว่าวันแต่งงานสฤษดิ์เนี่ยสฤษดิ์แกดังมากนะครับ แกเป็นประเภทว่ามือกระบี่หมายเลขหนึ่งเลยคุมทหารเนี่ย กำลังมาแรง ยังไงสฤษดิ์แต่งงานเนี่ยพวกระดับบิ๊กๆทั้งหลายแหละต้องไปร่วมงานใช่ไหม ก็เอาวันนั้นน่ะ จับมาเลยตอนนั้นง่ายๆดีไม่ต้องไปนัดเพราะยังไงมันก็มาอยู่แล้วนะ <laughs> เนี่ยรัฐประหารเขาใช้ง่ายๆแบบนี้นะ คิดว่าจะจับทุกคนเลยครับคนที่มางาน พอรับการ์ดรับซองเสร็จจับเลยง่ายดีไม่ต้องไปเดินหาตามบ้านนะมันมาที่เดียวกันหมด แต่ปรากฏว่า ไอ้การยึดอำนาจทุกครั้งเนี่ยนะสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าให้เขารู้ครับ อย่าให้เขาคาดถึงนะ ไปบอกล่วงหน้า 2-3 วันเขาก็รู้ครับ มีคนเอาความลับไปบอกไอ้คนที่จะร่วมมือยึดอำนาจมันหักหลัง เอาความลับไปบอกจอมพลป.ครับ จอมพลป.แกก็รู้แกก็มาดักจับล่วงหน้าวันหนึ่งนะ มึงจะปฏิวัติ1ตุลาใช่ไหม30กันยา จับหมดเลย ก็มีหนีรอดไปครับ เนตรเขมโยธินกับพยมจุลานนท์ อันเนี้ยที่ว่าไปอยู่กับคอมมิวนิสต์เป็นผู้จัดการกองทัพปลดแอกเนี่ยก็เพราะอันนี้นะครับ ต่อมารัฐบาลก็ประกาศจับนายทหาร2คนคือพยมจุลานนท์กับเนตรเขมโยธิน พลตำรวจตรีเผ่าศรียานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้น ก็เลยถือโอกาสใส่ร้ายป้ายสีครับ ว่าในปีดีเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการกบฏครั้งนี้ โดยต่อท่อน้ำเลี้ยงผ่านญาติ ชื่อ อัฐกิติพนมยงค์เป็นเงิน10 ล้านบาทสมัยนู้นนะครับ เพื่อเป็นทุนการก่อการซึ่งในปีดีแกไม่รู้เรื่องอ่ะ ทหารเขาไม่พอใจเขาก็จะ วางแผนยึดอำนาจกันเอง ไปมาปีดีอีกแล้วก็เหมือนสมัยนี้ครับทุกเรื่องจะทักษิณหมดสมัยนู้นทุกเรื่องก็ปีดีหมดแบบเดียวกันครับ ส่วนผู้ต้องหาคดีกบฏที่ถูกจับได้คณะรัฐมนตรีได้ส่งเรื่องราวไปให้กรมตำรวจ หลังจากทำการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งสำนวนให้กรมพระธรรมนูญดำเนินการต่อ เจ้าพนักงานกรมพระธรรมนูญเห็นว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่มีความผิดปรากฏ นะ คือเตรียมการแต่ไม่ได้ทำอะไรผิด ก็เลยสั่งไม่ฟ้อง ส่วนใหญ่กบฏเสนาธิการก็ถูกปล่อยครับ ไม่มีใครติดคุก ทีนี้ต่อมาเนี่ยมันก็มีไอ้ที่เล่าว่ามีกบฏแบ่งแยกดินแดน หลังจากเหตุการณ์กบฏเสนาธิการ1ตุลาคมผ่านไปได้ไม่นานต่อมาวันที่30ตุลาคมแค่เดือนเดียวนะครับ ถึงต้นเดือนพฤศจิกายนในปี 2491 ก็เกิดกบฏแบ่งแยกดินแดน เริ่มจากการจับกุมในฟองสิทธิธรรมสสอุบล ที่ลอบส่งคนไปศึกษาวิชาทหารที่คุนหมิงสมัยนู้นจีนเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ สมัยนี้ไม่ใช่สมัยที่จีนเป็นเผด็จการ นะ แล้วกลับมาทำการยุยงชาวบ้าน ให้แยกดินแดนอีสานเป็นรัฐอิสระจากราชอาณาจักรไทย 2491 นี่มีกบฏแบ่งแยกดินแดนคือจะแบ่งแยกอีสานออกไป อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมรับการยึดอำนาจ แต่สิ่งที่เผด็จการไทยมันกล่าวหาคือว่าคุณจะแบ่งแยกดินแดนเป็นอิสระ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยทั้งประเทศนะครับ คือเขาสู้เขาไม่ยอมเขาสู้กับเผด็จการ ต่อมาก็ได้มีการจับกุมในทิมภูริทัศน์ในทองอินภูริพัฒน์นะ ในเตียงสิริขันธ์ในทวินอุดลในฟองสิทธิธรรม โดยตำรวจทำการสอบสวนแล้วก็สั่งฟ้อง เฉพาะในเตียงและในทองอินเท่านั้นที่เหลือปล่อยไป ต่อมาในทองอินได้รับการปล่อยตัวเพราะไม่มีหลักฐาน จอมพลป.ก็ได้ใช้โอกาสอันนี้ในการจับกุมผู้ต้องหากบฏแบ่งแยกดินแดน แถลงผ่านวิทยุกระจายเสียงเชื่อมโยงถึงในปีดีครับถ้าเป็นสมัยนี้ก็เชื่อมโยงทักษิณนะ สมัยนู้นนะครับ 2491 นี่จอมพลป.บอกว่า รัฐบาลทราบแผนการที่ในปีดีเตรียมการจะปฏิวัติดีอยู่แล้ว แล้วก็เตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงจุดปะทะ หากรัฐบาลจำเป็นจะต้องกระทำการเพื่อรักษาความสงบ หลังจากนั้นจอมพลป.ก็ได้ขอออกกฎอัยการศึกครับแต่สภาไม่เห็นด้วย สมัยนู้นไม่ได้ออกเองนะครับกฎการศึกต้องผ่านสภานะ แต่สมัยพัฒนาไปตนไม่ต้องผ่านสภาเดี๋ยวนี้ผบ.ทบ.จะออกมันก็ออก ระดับในพลในพันออกก็ออกครับ
โนนขอบฟ้า เรื่องรองทาบทองอำไพ ใสสด งามตา คือฟ้าใหม่ ใกล้มา นำมวลชาติเป็นไทย อาบด้วยแสงเสรีพระราดอนธรรม ฟุ้งเฟื่องประจำ งามล้ำกว่า ก่อนไกล ชีพสดใสเริงเรือ เร็วลุกขึ้นเถิดเร็วลุกขึ้นเถิดทุกชั้นชนไทย